ในสโลแกน ความเร็วอยู่ที่ใจ ความไวอยู่ที่ขา
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมบอยและพี่ต้อม และเยาวรัตน์ นี่ วันนี้เรา จะไป หินแท่น ไปทางหินแท่นนะครับ
แค่เส้นนี้ไม่ได้ไปนาน
ใช่แค่เส้นนี้ไม่ได้ไปนาน อากาศวันนี้ก็จะ ร้อนๆหน่อยนะครับอบอ้าวหน่อย เป็นช่วงปลายเดือนมีนาด้วยจะเข้าเมษาละ ก็วันนี้จะเอาระยะแค่ 60-70 โลนะครับ ประมาณนี้ไม่ให้มันเกินนี้เพราะว่ามันร้อน ร้อนมากก็ไม่ดีครับ เดี๋ยวเราจะตรงไป ข้างหน้าพังนิดนึงนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ทำให้หมดวะ
อ๋อขับมาดีๆนะ
จุดเกรงใจเหรอวะเนี่ย <laughs> มีงี้ด้วยเหรอ <laughs> จุดเกรงใจ
โอ้ยเนินนู่นนะนี่นะ
ไม่เท่าไหร่มั้ง ไม่เคยมีความทรงจำว่าตรงนี้มันจะชันอะ
นี่ก็สั่งให้เลิกแล้วอ่ะ เราก็หลบฝนตอนฝนตกดิ
จันดีซอย 2
บ้านเก่า
พี่มันจะมีซอยทางขวามือนะนิดนึงอ่ะซอยเล็กๆเราจะเข้าซอยนั้นแหละ ใช่ทางลงนี้ปะวะน่าจะใช่นะ นี่แหละพี่ซอยข้างหน้า เข้าเลยขวา เฮ้ยมันเป็นซอยปูนไม่ใช่ซอยดิน เออซอยนู้นซอยนู้น นี่แหละนี่แหละ โอ้ย เข้ามาสู่มิติพิศวงละ เราอาจจะต้องใช้แผนที่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช้หรอก
กูว่าได้เป็นร้อยแน่เข้าซอยผิดแน่
ไม่เป็นไรหรอกซอยนี้ก็น่าจะ70อะ เดี๋ยวไปปุ๊บมันจะมีทางให้เลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
แบบนี้คือ หลงแล้วล่ะ
<laughs> ตำบลวัง
บอกว่า
ว่า จะบอกสุดแค่นี้ อ๋อนั่นนะตามทางไปพี่ โอ้ เราต้องซื้อพวกจักรยานกาเวล มาปั่นแล้ว แต่เราไม่มีตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นเราใช้เสือหมอบนี่แหละเราใช้ยางหนาๆหน่อย
ภูเขาก็อยากได้
โอ้โห
แสงออกตรงอุโมงค์เห็นไหม
มืดตื้อเลยอะ
ร่มรื่นมากเลยอ่ะ
ต้องใส่กล้องแม่งใช้ต้องดัน ISO แบบสูงสุดอะ เพราะมืดมากอะ
แสงลงตรงต้นยางก็ดีเลยนะ
จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกไหนอะ แต่มันเป็นทางไปอย่างนี้แหละฮะ
เหมือนจะหลง ถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วอ่ะ หาทางออกอย่างเดียว
ใช่ แต่ทางมันดีอะ
ถนนที่เป็นของเราละ
ระวังมาเสยข้างหลังแล้ว <laughs> อ้าว เอ๊ะ ใจเย็น <laughs> ที่สำรวจเส้นทางมาแล้วซ้าย
เขาเป็นคนที่ปั่นช้าที่สุดในกลุ่มแต่เขาเจอมาเขาจะแซงเพื่อน
เออ <laughs> เดี๋ยวตามถนนเลย แล้วทีนี้จะเจอทางออก เรามีทางออกเสมอ แต่ถ้าเราไม่อยากออกเราก็ตรงไป <laughs> โอ้โหทางออกไม่สูงจังวะ <laughs> มาครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเส้นทางแม่งขึ้นลงขึ้นลงยังไงนะ
เคยมาป่ะ
ไม่เคยพี่ พอถึงทางข้างบนแล้วก็ ซ้ายไปนะพี่ ซ้ายไปนะ นิดเดียวเอง โอ้คิดว่าเยอะ อีกเยอะตัวเล็ก ปรับเลย ชันเยอะ ค่อยๆกดขึ้นไป ทางออก ก่อนที่เราจะพบทางออก
รอขึ้นเนิน
เราก็ต้องขึ้นเนินก่อน
โอ้ไม่เคยขึ้นเนินชันอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ สุดแล้ว สุดแล้ว
โอ้ย
หินแท่นซอย 3มาโผล่ตรงนี้
แต่ชันมากเลยนะ
ชัน
แค่สูงไม่ได้ดูความชันเลยเมื่อกี้
ได้ไหม ไป
เราต้องอ้อมให้ได้ระยะหน่อย
ทำไมเราไม่มาทางนี้ครับ
<laughs> เอาระยะพี่เอาระยะ มันเป็นคล้ายๆกับ control อะเราต้องเข้าอะ ฮะ ออกเขาหวายพี่
ถ้าไม่งั้นเราจะได้40 โลพี่ตั้ม
เออ เราจะไม่ได้70นะพี่ แล้วเราต้องไปกินกาแฟที่นั้นด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้70นะ อินเลิฟอะ มันค่าย30 โลเองอะจากตรงนี้ รถหลังมา เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  ซ้ายพี่ซ้าย ถ้าตรงไปมันจะไปเจอเส้น วังจันทร์นะ เดี๋ยวเราเข้าซ้าย
แล้วขวา
ขวาไปวังจันทร์เหมือนกัน
เราจะเจอเกาะเสม็ดแล้ว เฮ้ย
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่เกาะเสม็ด เขาแหลมย่าและสวนสนนะครับ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเหรอลูกชิ้นนี่ว่ะ คลองไม้แก้ว อันนี้ขึ้นอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ลงอย่างเดียวนะนี่ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ ใกล้แล้วใกล้ลงแล้ว จบระยะ37 กิโลแล้ว ถึงบ้านเขาลอยนะครับ ถ้าทางถนนเราก็ไปงี้มั้ย พี่ค่อยๆไปแล้วกัน
ร้านวิวหรือร้านตรงลง
โอเคสรุปก็คือไม่ได้ไป ร้าน In Love Coffee นะครับ ทางก่อสร้างในเส้นเขาลอย ช่วงหนึ่งช่วงที่ ลงจากช่องเขาขาดไป บ้านเขาลอยนะครับ นิดเดียวแหละ โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ย
ผมมาเบรกอยู่ไงผมยังยั้งอยู่ผมเห็น
ใช่
ผมกะจะหันไปบอกไงโอ้โหคุณยาวมาแบบ
ไม่ก็เบรกแค่เลี้ยงเบรกเลี้ยงเลี้ยงลงมาไงแต่จะมาเบรกแบบก็ไม่ได้ล้อปัดไงจับให้แน่นแค่นั้นแหละแบบพี่คือแบบคือมันต้องหักหนีพี่ตั้มอ่ะ
เออ หรือแบบโอ้โหมันเป็น
ใช้เสียงกบพี่ต้อมพี่ต้อมมาแล้วนะพี่ต้อมจะได้ไม่ต้องมาไง
โอเคถึงอบต.แล้วนะครับ กับระยะทาง 65 กิโลนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ